ไปนี้ เอียงตัวไปด้านนี้เอียงตัวไปด้านนี้ นี่นะ
พ่อลูกสอนกัน
ทำท่าเข้าไว้ทำมาแล้ว
สอนเล่นสเก็ต
ถ้าหนูอยากเก่งต้องทำแบบนี้เลยต้องฝึกให้เป็นแบบนี้ ลุกครับ อ่ะแล้วบอกอยากเล่นไง หก เจ็ด แปดนะครับเก้า
อ่าหลังจากนั้นก็ นี่นะจ๊ะเธอเอออันนี้ก็คือเลิกงานเลิกเงินเลิกการแล้วนะจ๊ะอีแม่ก็บอกว่าวันนี้ไม่มีกับข้าวนะจ๊ะเพราะว่าแม่เคลียร์บ้านแล้วจ้าไม่มีแล้วนะไม่มีอะไรทำกินแล้วนะจ๊ะเพราะว่า หลังจากนั้นก็เลยสั่งพ่อบ้านบอกว่าแวะร้านยำให้หน่อยจ้าจะเอาน้ำร้านยำมีอะไรกินตอนแรกบอกว่าจะเอายำปลาดุกฟูแต่ปรากฏว่าเขาไม่มาขายนะพวกเธอฉันก็เลยบอกว่าเออเอาร้านยำก็ได้พ่อบ้านบอกว่ามียำนะเอาไหมก็เลยบอกว่าอ่าก็ได้ก็ได้ว่าซ่าหลังจากนั้นก็รีบมานะจ๊ะหิวข้าวเพราะว่าตอนนี้ก็คืออาหารการกินในตู้เย็นไม่เหลือแล้วนะจ๊ะแม่ก็คือเก็บมาทำไว้หมดแล้วเพราะว่าเออหลังจากนี้ก็คือปีใหม่ก็จะไม่อยู่กันนะคะก็เลยเก็บของมาทำกินกันหมดแล้วนะคะนี่ก็คือยำนะจ๊ะทุกคนซื้อร้านนี้ก็อร่อยดีนะคะยำมาม่ารวมมิตรนะคะทุกคนก็คือนานๆกินทีนะไม่ได้กินทุกวันนะคะไม่ได้กินบ่อยนะยำเนี่ยก็คือนานๆกินทีนะคะก็ช่วงนี้ก็จะกินแต่ปูปลานะคะหมูหมาก็ไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่นะทุกคนเออหลังจากนั้นก็บอกพ่อบ้านบอกว่าหิวข้าวหิวข้าวจ้าเตรียมปูเตรียมปลาเลยมีปลาเผานะจ๊ะทุกคนวันนี้เออก็บอกว่าเอาปลาเผาไปแกะเลยจ้ะคุณพ่อ อีพ่อก็ใจดีนะคะโอเคโอเควัดซานเกือบดิฉันไม่ได้กินนะทุกคนเออมือพ่อบ้านนี่ก็หนักหนักทุกคนบอกว่าให้ให้ค่อยๆหยิบปลาออกมานะจ๊ะแต่อีพ่อบ้านไปบีบเอ่อขวดน้ำจิ้มเขานะทุกคนหกหมดเลยเหลืออันนึงนะจ๊ะเหลือซีฟู้ดนะเฮ้อเฮ้อดีนะมันราดลงไปในนั้นดิฉันก็เลยบอกว่าเอาไปล้างเอาไปล้างวัดซานเอาไปล้างก่อนแล้วก็เอาน้ำจิ้มในถุงในถุงมาเดี๋ยวจะเอามาเทใส่ถ้วยวัดซานเฮ้อเฮ้อเกือบไปแล้วทุกคนวันนี้เกือบว่าเกือบเอ่อไม่แซ่บแล้วจ้ะถ้าน้ำจิ้มหกนี่หกกับพื้นก็คือหนึ่งมีงานสองไม่ได้กินนะคะเออกำลังหิวหิวอยู่พอดีนะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะจะบ้าตุยนะคะทุกคนเออพ่อบ้านกับมือเขาจะหนักแบบนี้แหละเธอเออหยิบอะไรเบาๆไม่ค่อยจะเป็นนะคะดิฉันไม่ค่อยจะให้เขาทำหรอกนะส่วนมากดิฉันก็จะเป็นคนทำเองอะไรก็เออเพราะว่าไม่กล้าให้เขาหยิบให้เขาจับมือเขาเหมือนเหมือนคนหยิบอะไรก็แตกอะไรก็พังอะไรประมาณนี้เออเหมือนมือเด็กนะเออเออเออดิฉันก็ไม่ค่อยจะใช้เขาสักเท่าไหร่หรอกนอกจากว่าเอองานฉันยุ่งจริงๆฉันก็จะใช้เพราะว่าอันนี้ฉันก็ไหนจะเทอ่ามีอ่าเขาเรียกอะไรอุ่นกับข้าวด้วยแล้วก็มียำด้วยดิฉันก็บอกว่าเออความหวังดีเนาะอยากให้มันรวดเร็วแล้วก็จะได้กินข้าวกินปลากันเร็วๆอยากเร็วมากจนกลายเป็นช้าไปเลยทุกคนเออก็ไปล้างนู่นล้างนี่ล้างปูล้างปลานะจ๊ะเธอเพราะว่ามันหกใส่ในกล่องปลาไงต้องเอาไปล้างฉันก็บอกว่าเอาไปล้างเอาไปล้างเลยเดี๋ยวมันจะแสบพริกเขามันแสบจริงๆนะพวกเธอมันร้อนมือเลยแหละฉันเอามาเทใส่ถ้วยมันยังวุบวับนะคะฉันก็เอาผักไปล้างต่อนะเพราะว่าเขาล้างมาแล้วฉันก็ไม่เห็นเนาะกลัวไม่สะอาดจังว่างั้นเถอะเออก็ไปล้างแบบว่าพอพิธีนั่นแหละพวกเธอเออฉันก็ล้างปงล้างผักแล้วก็เริ่มหิวแล้วบัตตานีนะคะทุกคนเออหิวสิทุกคนเพราะว่านี่มันก็จะสามทุ่มแล้วนะเวลานี้ก็คือเป็นเวลาตอนเย็นนะทุกคนเออหลังจากนั้นนี่ก็ตัดมาจะกินข้าวกินปลาแล้วนะจ๊ะทุกคนเออฉันก็ไม่ไหวแล้วจ้ะฉันก็บอกว่ามากินข้าวเด้อมามามาเราก็เรียกพ่อบ้านที่ไหนได้พ่อบ้านกับลูกนะคะก็หมกมุ่นกันอยู่กับสเก็ตนะคะทุกคนเออน้องลูกก็อยากจะอ่ายืนในสเก็ตอยากเล่นสเก็ตนะคะอีแม่ก็บอกว่าโอ้ยให้พ่อกินข้าวก่อนหิวข้าวจะสามทุ่มแล้วยังไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยอย่าซ่านโอ้ยหนอทุกคนเด็กกันเนาะเวลาเขาเห่ออะไรเขาก็จะเห่อเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าพ่อแม่หิวหรือไม่หิวนี่แหละดิฉันบอกว่าเด็กเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ค่อยสนใจนะเออเธอจะมีกินหรือไม่มีกินฉันไม่สนใจนี่แหละคือพฤติกรรมของเด็กที่ฉันเคยพูดมาตลอดว่าเด็กเขายังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องบอกต้องสอนต้องกล่าวอะไรที่ไม่ควรซื้อก็ไม่ต้องซื้ออะไรที่ซื้อได้เราก็พอซื้อได้เออประมาณนั้นแหละเออจะถึงย้ำตลอดว่าอะไรที่ตามใจก็คือตามใจได้ก็ตามใจแต่อะไรที่มันทำตามใจไม่ได้เราก็ไม่ต้องซื้อเราก็ไม่ต้องให้ประมาณนั้นนะค่ะหลังจากนั้นอีแม่ก็ตัดภาพมาบอกว่าเออไปเรียกพ่อลูกมันมาบอกว่ามาให้พ่อกินข้าวก่อนก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนเอออีแม่ก็ซัดแล้วจ้าตอนนี้ก็คือหิวแล้วทุกคนนี่มันจะเป็นเวลาสามทุ่มแล้วเออเออก็แล้วแต่ก็เลยว่าอย่างนี้เออ แม่กินรอแล้วนะเพราะว่าหิวแล้วว่าซ่านแต่กินนี่ก็คือแม่เป็นคนที่กินกินเร็วแล้วก็อิ่มอิ่มเร็วนะทุกคนจริงๆกินก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะแก้วกินอ่ะแก้วเป็นคนกินน้อยแต่ว่าพอมันหิวแล้วมันก็หิวแบบสั่นๆนะพวกเธอฉันรอใครไม่ได้ถ้าฉันหิวอ่ะเออประมาณนี้แหละปกติฉันก็จะกินตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วแต่ว่าอ่าฉันชินไงพอพอกินหกโมงแล้วมันก็จะหิวใช่ไหมกว่าเราจะนอนสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้เพราะว่าพอบ้านมาก็กินข้าวกินปลาก็สามทุ่มแล้วใช่ไหมล่ะดูข่าวดูข่าวก็ประมาณสี่ทุ่มนี่แหละแต่ลูกหลับตั้งแต่สามทุ่มแล้วแหละแต่เธอเขาเคยหลับเวลาสามทุ่มเขาไม่เขาไม่เคย late ถ้า late จริงๆเขาจะตาเขาจะปรือๆคืออันนั้นสี่ทุ่มนี่คือคือเขาจะไม่ไหวแล้วประมาณนั้นอืม อีแม่ก็หันไปมองโอ้ยยังไม่เสร็จอีกหรอกจ้ะพวกเธอจ๋าเออสามทุ่มครึ่งแล้วพวกเธอยังไม่ได้มากินข้าวกันนะก็เลยว่าอย่างนี้เอออีแม่ก็กินไปกินไปแล้วก็เรียกไปจริงๆอ่ะเริ่มอิ่มแล้วนะเนี่ยดูถ้าดูอาการแม่เริ่มอิ่มแล้วนะคะเออกินไปพูดไปเรียกไปนะคะเพราะว่าอิ่มแล้วไงเริ่มจะอิ่มแล้วไงแม่ก็ซัดปลาซัดอะไรแล้วไงแล้วก็มีอะไรอีกมียำไงจริงๆอ่ะแม่กินรสแซ่บนี่แป๊บเดียวเองนะมันก็จะอยู่ท้องแล้วก็จะอิ่มได้เร็วมากถ้าเป็นรสจัดแต่ถ้าเป็นรสจืดเนี่ยกินยังไงก็ไม่อิ่มนะทุกคนเออแก้วจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าวันนี้เราก็ต้องเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรอาหารการกินแก้วก็จะไม่เก็บแล้วนะเพราะว่าวันนี้ก็อีกวันหนึ่งก็เตรียมตัวเดินทางไปทำบุญทำทำบุญทำทานแล้วพวกเธอแล้วก็พาลูกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเนาะปีหนึ่งปีหนึ่งก็นานๆจะไปทีไงก็ปีนี้แหละเป็นปีที่จะได้ไปเต็มตัวพวกเธอก่อนหน้านี้ไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะว่ามีแต่ภาระหน้าที่เยอะแยะและอีกอย่างลูกก็ยังเด็กด้วยไปไหนไม่ได้ไปไหนก็ต้องใช้เงินใช้ทองนะพวกเธอเออดิฉันก็ไม่อยากขยับตัวไปไหนหรอกเออเราก็จะรู้ว่าเออสภาพการเงินเราเป็นยังไงเนาะเราก็ไปได้นิดๆหน่อยๆนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ไปเยอะไปแยะนี่แหละพวกเธอ หลังจากนั้นก็นี่แหละมากลุ่มกันอยู่ตรงนี้ละจ้านี่ มานั่งมาบังคับกันให้ใส่รองทงรองเท้ารองเท้าไอ้พวกนี้มันก็ใส่ยากนะพวกเธอเออมันไม่ใช่ว่าใส่ง่ายๆนะมันต้องให้มันตรงล็อกตรงเลิกอะไรก็ไม่รู้นะเออเขาบังคับให้แม่ให้ใส่ให้เขาตั้งแต่กลางวันแล้วเขาเลิกเรียนมาแต่ว่าแก้วเป็นคนที่ไม่ชอบให้เขาเล่นเพราะว่าอะไรเขาเล่นแล้วแก้วต้องมานั่งดูแลไงแก้วก็ต้องมีงานบ้านงานเรือนแม่ก็บอกว่ารอพ่ออย่างเดียวละจ้าอันนี้แม่ก็คือแบบว่า นี่แม่ก็อ้างไปนะจ๊ะทุกคนเออถ้วยจานแม่ยังไม่ได้ล้างเลยอาหารการกินแม่ก็ยังไม่มีหนูอย่าเพิ่งเล่นรอพ่อแล้วกันเราก็ว่างั้นเพราะว่าอะไรเล่นก็ต้องมีคนอยู่ประคองเขานะทุกคนเพราะว่าเขายังเขายังไม่ได้มีที่ประคองบ้านเรามันไม่ได้มีเสามีอะไรมันในที่เขาฝึกเรียนในเออเราก็ต้องจับเขาคอยจับเขาคอยประคองเขาถึงแม้เขายืนได้เองได้นั่นแหละมิลินเขาก็ยืนเองได้แต่ว่าต้องมีพ่อแม่หรือว่ามีผู้ปกครองคอยจับเขาให้เขาเล่นก็ แล้วอีกอย่างที่บ้านเราเล่นปุ๊บมันไม่ได้มีที่จับไงเธอเออมันอย่างน้อยมันก็ต้องมีพ่อมีแม่ไปยืนจับไอเราก็กลางวันเราก็มีงานมีการใช่ไหมล่ะเขาเลิกโรงเรียนมาสักห้าโมงครึ่งไอ้สามโมงครึ่งสี่โมงเนี่ยเขาก็จะเล่นแล้วแต่แม่บอกว่าเล่นไม่ได้ต้องเรียนหนังสือกินข้าวอาบน้ำก่อนหลอกล่อไปหลอกล่อมาสุดถึงเวลาที่เขาจะเล่นอีแม่ก็บอกว่าเออแม่ยังทำงานไม่เสร็จเฮ้อเฮ้อนี่แหละสุดท้ายฉันก็ให้รอให้รอพ่อเขามาแล้วกันเพราะว่าพ่อเขาเป็นคนที่ใส่เองเป็นไงแม่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่อเรื่องพวกนี้แม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะแล้วก็เป็นคนที่ใส่แล้วเรื่องยุ่งยากแม่ก็ไม่ค่อยอยากจะใส่เออหลังจากนั้นก็นางก็มาถึงก็วิดีโอคอลมาก็เอาร้านยำนี้ร้านยำนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่แหละทุกเธอก็คือถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนี่ก็คืออาหารการกินมียำมาม่ารวมมิตรแล้วก็มีปลาเผาแค่นั้นแหละต้มจืดผักสดๆนะจ๊ะพวกเธอเอออาหารของพวกฉันแต่ละวันนะประมาณนี้แหละเออสองคนนั้นก็ยังทำไม่เสร็จกันอีกพวกเธอครึ่งชั่วโมงแล้วใส่รองเท้าเนี่ยโอ้พวกเธอว่ารองเท้านี่มันใส่ยากไหมฉันว่าฉันมองอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เสร็จสักทีจนฉันกินข้าวอิ่มแล้วอะเออถึงเสร็จอะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ฉันก็เลยบอกว่า